อ้าวสตาร์ท ฮึ PCX นะครับ อาทิตย์เราใส่ขาตั้งคู่ดูดิ เร่งดู ไหนทีเราเอาเม็ดมาดูดิ ไม่เป็นไรเนาะ อู้เคอะเลยนะครับนี่ ที่เสียงดังน่าจะเกิดจากสกปรกนะครับนี่ นะครับ โอเคลองล้างทำความสะอาดดู นู่นนะครับ ทำความสะอาดไปแล้วก็ประกบเข้าไปคืน ล้างทำความสะอาดชุดข้างนะครับ6 เดือนครั้งหนึ่งก็ดีปีหนึ่ง2 ครั้งนะครับ โอเคจัดการให้หน่อย
พี่จะไปสนามแป๊บหนึ่งนะ
เออไป
ไปดูบอลแป๊บหนึ่งโทรหาเรียกพี่มา
ลองดู เรียบร้อยนะครับ